สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาพบกับฟางโกะ แต่ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วง Q and A เย้ จะเป็นช่วงที่เราจะมาตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้กันนะจ๊ะ มา อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วในการตอบคำถาม ย้อนกลับไปที่ฟางโพสต์เอาไว้ที่ถามทุกคนว่าอยากรู้อะไรหรือว่าอยากถามอะไรให้คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็ อี พี หนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถตอบได้หมดจริงๆ เราก็จะมา อี พี สอง กัน ก็ยังไม่รู้ว่าจะตอบหมดหรือเปล่า ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาถามกันไว้ด้วยนะคะ และถ้าฟางยังไม่ได้อ่านคำถามใครหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ถามในนี้ได้เลยนะจ๊ะ เม้นมาได้เลย แล้วก็ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามกันเนี่ย ก็อย่าลืมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ฟางทำคลิปต่อไปด้วยนะ อุ้ย มีตัวอะไรเดินผ่านอีกแล้ว อุ้ย ก่อกวนจริงๆเลย มาดูคำถาม <laughs> โชว์ตูดให้เขาดู <laughs> หันมาแล้ว เออ โป๊มาก อุจจาตา <laughs> มา มาเริ่มคำถามกันเลยดีกว่า อืม เริ่มที่คำถามยอดฮิตเลยแล้วกันนะว่า พี่กี่ซีซีครับ เป็นมอไซค์ไหม เครื่องยนต์กี่ซีซีใช่ไหม สามร้อยห้าสิบซีซี อืม ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะ <laughs> คำถามต่อไป พี่น้ำหนักเท่าไหร่คะ น้ำหนักพี่ก็ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง อยู่ประมาณเนี้ย ไม่เคยเกินนี้ แต่ว่าเคย เคยต่ำกว่านี้นะ แต่ว่าน้ำหนักตอนนี้ของพี่คือประมาณ สี่สิบเอ็ด ค่ะ คำถามต่อไป พี่ทำหน้าอกมาหรือเปล่าครับ แม่ให้มา แม่ให้มา ทุกคน แม่ให้มานะ ให้ตังค์มาทำ เฮ้ย ไม่ใช่ แม่ให้มาจ้า คำถามต่อไป พี่ได้เงินจาก YouTube เดือนละกี่บาทครับ ขอบอกตรงๆตรงนี้เลยว่า ไม่ได้เลยสักบาทครับ ที่ไม่ได้เพราะว่ากฎของ YouTube ที่มันเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ด้วย ก็ไม่ได้ตังค์ เอ้า ไม่ได้ตังค์แล้วพี่ทำไปทำไมครับ ทำเพื่อทุกคนครับ เป็นไง เฉียบ คำถามต่อไปเลย พี่เป็นใครครับ พี่ชื่อฟางโกะ หลายๆคนรู้จักพี่ว่าฟางโกะโอเค เพราะพี่นั้นมีนิสัยโกโกะตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะจ๊ะ และพี่นั้นก็ทำงานเป็นพิธีกรตามเพจต่างๆมาก่อนหน้านี้ เป็นพิธีกีอุ๊ยไม่ใช่ พิธีกี ไม่ใช่พิธีกี ไม่ใช่หานหมา เป็นพิธีกรเพจฟุตบอล เคยทำกับพี่เบลขอบสนามตอน สมัยทำรายการช่อง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี Check Up นู่นเลย แล้วก็มาทำรายการกับพี่นิกก็ทำเป็น เป็นแขกรับเชิญบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ทำรายการท่องเที่ยวในช่องอื้อหือ ทำเพจใน Facebook เป็นเพจฟุตบอล เพจภาคสนาม โอ้ยทำหลายอย่างเหมือนกันอะแล้วก็ ก็ทำหลายอย่างเรื่อยๆ มีถ่ายแบบด้วย มีอะไรด้วย แล้วก็เนี่ยแหละวันนี้ วันนี้ตอนนี้ก็คือได้รู้จักทุกคนเพิ่มโดยการทำคลิป reaction โอเค คำถามต่อไป คิดยังไงกับเหตุการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ระบาดตอนนี้ครับ ก็คิดว่าทุกคนก็จะต้องปลอดภัยไปด้วยกัน เราจะต้องปลอดภัยและอยู่บ้านกันอย่างสนุกสนาน เพราะฉะนั้นห้ามเครียดนะ เราจะต้องผ่านตรงนี้ไปได้ด้วยกัน ขยันล้างมือ ใส่แมสแล้วก็ อาบน้ำบ่อยๆ <laughs> ทำความสะอาดร่างกายบ่อยๆ อย่าใกล้กับคนอื่นมากเกินไปเว้นระยะห่างกัน ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกจากบ้าน ดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆ เจ้าเด็กๆที่น่ารักทั้งหลาย คำถามต่อไปมีคนอยากรู้เยอะมากเลยตรงนี้ว่าพี่ได้ทำศัลยกรรมตรงไหนไหมครับ พี่ไม่ได้ทำเลยครับ พูดตรงๆเลย บอกตรงนี้เลย ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปติดตาม Facebook พี่ฟางได้นะ เพราะว่าพี่เพิ่งลงไป ten years challenge ที่ย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้ว ทุกคนก็จะไม่แปลกใจ มีแต่ดัดฟันมานิดหน่อย แต่ว่าดัดไปแล้วมันก็ยังดูแบบ ก็ยังดูไม่เข้าเท่าไหร่ สงสัยต้องดัดอีกรอบ ถามต่อไป พี่ชอบกินอะไร พี่ชอบกินหลายอย่างนะ พี่ชอบกินอะไรที่มันง่ายๆ เคี้ยวง่ายๆ กลืนง่ายๆอ่ะ ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ชอบกิน อืม ชอบกินอะไรที่มันไม่ค่อยเผ็ดมาก แต่บางทีก็อยากกินเผ็ด ชอบกินพวกยำด้วยของแซ่บๆ ก็ชอบกินหลายอย่างเลยอะ กินได้ทุกอย่างครับ ของพื้นบ้านฟางกินได้หมดเลย ของแปลกๆ อย่างบางที่เขาชอบกินไข่มดแดง ฟางก็ต้องไปลองกิน บางทีก็มีกินอะไรนะ ที่มันเป็นเขียดตักทอดอะ เขียดตัวเล็กๆ ก็ ก็ ก็ต้องลองชิม อืม กินไม่ยากอยู่ง่าย มีแค่ผักกับน้ำพริกก็กินได้แล้วจ้ะ คำถามต่อไปเลย พี่ฟางมีแผนจะทำ reaction แนวอื่นบ้างไหม นอกจากแนวเพลงครับ เช่นซีรีส์วายหนังครับ บอกตรงนี้เลยว่ามีคือความคิดพี่ตอนนี้มันฟุ้งไปหลายอย่างมาก พี่อยากทำหลายอย่าง ถ้าเฉพาะ react เนี่ยก็อยากทำ react หนังวายเนี่ยพี่สนใจมากเลยนะ เพราะพี่เป็นคนไม่เคยดูเลย แล้วพี่เห็นคนใกล้ตัวส่วนใหญ่ที่เขาดูหนังวายเนี่ย เขาอินมาก แล้วเขาก็ เขาอินแล้วเขาก็จิ้น จิ้นเก่ง แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ พี่ พี่รู้สึกว่าเขา เขาอินมากกว่า มากกว่าอย่างอื่นอะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะ โอเค พวกหนังที่เข้าใหม่พี่ก็อยาก react เหมือนกันนะ เดี๋ยวรอก่อน ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีหนัง คลิปตลกอีก คลิปตลกก็อยาก react แล้วก็ที่มันเป็นคลิปไวรัลต่างๆในโซเชียลอะไรเงี้ย เออ อันนี้ ก็อยากทำเหมือนกัน มารอดูพร้อมกันนะ พี่ฟางเกิดวันอะไรครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ ตอบหน่อยนะครับ ได้เลย พี่เกิดวันพุธตอนกลางคืนครับ เขาว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเขาแบบมีเซนส์รุนแรงใช่ปะ เป็นแบบ เป็นวันที่แบบพิเศษกว่าคนอื่น ใช่ไหม มีใครเกิดวันพุธกลางคืนบ้าง เขาบอกว่ามีเซนส์ เรื่องจริงไหม เราจะรู้กันเนาะ คำถามต่อไป พี่จะทำคลิปแนว vlog อีกไหมครับ ชอบแนวนี้ช่องพี่มาก คลิปแบบคลิปแรกๆอะครับ ขอบอกเลยว่าทำแน่นอน เพราะว่าพี่จะพาทุกคนไปเที่ยวไปสนุกกับชีวิตประจำวันและนิสัยของพี่ที่เป็นแบบนี้ ทุกคนจะต้องสนุกแน่นอน ตอนแรกที่พี่หยุดทำไปเพราะว่าพี่ไม่ค่อยว่างนะ ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ อืม ไม่รู้ว่ามีใครอยากดูไหมไง ก็เลยไม่ได้ทำต่อแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้ถ้ารู้ว่ามีคนอยากดูแล้วพี่ก็จะทำต่อให้ทุกคนดู เพราะพี่ชอบ ชอบทำ vlog ที่เป็นไลฟ์สไตล์ตัวเอง รอดูนะ คำถามต่อไป ถ้าพี่ถึงล้าน sub สิ่งที่พี่คิด พี่จะทำคลิปแนวไหนครับ ฮะ ถ้า ถ้าเกิดว่ายอด sub ถึงล้าน sub แล้วหรอ พี่จะทำทุกแนวเลยอะ ตอบไม่ได้ว่ะพี่อยากทำไปหมดแหละเหมือนที่บอกว่าพี่ฟุ้งมากตอนเนี้ยคือแบบอยากทำทุกอย่างเลยอะก็คงอยากทำแนว vlog ใช่ปะแล้วก็ทำแนวเล่นเล่นหาอะไรมาเล่นสนุกสนุกหรือว่า อาจจะไปแกล้งคนอื่นก็ได้หรือว่าอาจจะ มันอยากทำหมดเลย รอดูแล้วกันขอให้ถึงล้าน sub เร็วๆช่วยสนับสนุนหน่อยนะมันจะได้ถึงล้าน sub นะคำถามต่อไปเลยอยากเห็นพี่ทำอาหารจังครับ ได้เลยนี่ไงอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ฟางอยากทำนะก็คือทำอาหาร ทำแบบทำเป็นคลิปทำอาหารแล้วฟางเป็นคนชอบกินด้วยฟางก็อยาก อยากกินก็ทำเองซื้อของมาทำทำแล้วก็ได้ให้ทุกคนได้ดูด้วย น่าสนใจน่าสนใจคำถามต่อไปพี่คิดยังไงกับเพลงแรปครับสั้นๆง่ายๆโอ้โหสั้นๆนี่จะตอบยังไงดีพี่คิดว่า คนที่ร้องเพลงแรปได้เนี่ยคือสุดยอดเก่งมากเขามีสมองที่ไว คำพูดที่ไว เออ มันเริ่มยาวแล้วอะ <laughs> เอาสั้นๆง่ายๆเลยนะเอาเป็นว่าชอบเพราะเขาไวมาก จบก็สมองไวกับพูดไวและร้องไวไงพี่ฟางโกะโอเคพี่ชอบฟังเพลงอะไรหรอครับพี่ชอบฟังทุกเพลงเลยทุกแนวด้วยเพื่อชีวิตดวงตาของฉันมันมืดมิด อืมชอบทุกแนวนะตอนแรกก็ชอบแนวป๊อปแนวร็อกแนว อินดี้แบบลึกๆเลยก็ชอบเพื่อชีวิตก็ชอบลูกทุ่งก็ชอบแล้วก็แรปเนี่ยเพิ่งจะมาเพิ่งจะมาเริ่มแบบสนใจมากๆก็ตอนนี้แหละช่วงเนี้ยแล้วก็ชอบด้วยนะ อืมฟังเป็นคนที่ชอบฟังเพลงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วคำถามต่อไป ซีวิกมาเล่นอะไรเนี่ย จิ้มตูดจิ้มตูด อือ จิ้มตูดเลยจิ้มตูดจิ้มตูดนอกจากทำ YouTube แล้วทำอะไรอีกบ้างครับนอกจากทำ YouTube แล้วเนี่ยพี่ก็ หมายถึงงานใช่ไหม ก็จะมีเป็นพิธีกรรับเชิญรับจ้างต่างๆแล้วก็ ออกงานนู่นนี่นั่นออกอีเวนต์ไปเรื่อยพูดเหมือนเป็นคนดังเนอะมีถ่ายแบบด้วยมีเล่น เอ็ม วี ก็เคยเล่นนะ แล้วก็ออกรายการก็มี ทำอะไรอีกอะก็อะไรที่ปรากฏอยู่บน YouTube ไอ จี Facebook ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานของพี่ทั้งนั้นเลยก่อนหน้านี้พี่ก็จะมีแบบมีขายของมีเคยเปิดร้านทาเล็บด้วยนะแบบทำเล็บแล้วก็แบบทาเล็บเจล paint เล็บอะไรเงี้ยมีทำหลายอย่างเลยพี่มีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่ แฟนคนแรกของพี่คืออายุ สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะอืมใช่สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดอะจำไม่ค่อยได้แล้วอะ คำถามต่อไปพี่ชอบฟังเพลงแนวไหนครับทำไมถึงมา react เพลงแนวฮิปฮอป พี่ชอบฟังเพลงหลายแนวมากๆเลยชอบฟังทุกแนวแต่ที่มา react เพลงฮิปฮอปเพราะเพลงฮิปฮอปเนี่ยเป็นเพลงที่ฟังเพิ่งเปิดเปิดรับใหม่แบบจริงจัง ต้องบอกทุกคนว่าเพิ่งจริงจังกับเพลงฮิปฮอปก็เลยเอาความที่แบบเราไม่รู้ความที่เรา เราใหม่อะเราใหม่สำหรับวงการเนี้ยเข้ามา มันถึงจะ react ได้นึกออกไหมพี่ก็เลยใช้ตรงเนี้ยในความใหม่ของพี่และไม่เคยของพี่เนี่ยเข้ามาเป็นแบบการแสดงความรู้สึกของคนที่ไม่มีความรู้ตรงเนี้ยจริงๆก็เราก็อยากถ่ายทอดในมุมมองของเรา และสิ่งที่ฟางมาแบบ reaction ตรงเนี้ยสิ่งที่ฟางให้กับทุกคนนั่นก็คือความรู้สึกจริงใจใช่ไหมความ ถ่ายทอดความรู้สึกของฟางไปให้ทุกคนได้รู้อะฟางได้ตรงเนี้ยก็คือข้อมูลความรู้ประโยชน์ ตั้งแต่ฟางทำมาเนี่ยแค่ไม่นานเองนะฟางรู้จักแรปเปอร์เยอะมากหลายคนแล้วก็คือรู้จักมากขึ้นน่ะรู้จักมากขึ้นว่าแต่ละเพลงเป็นยังไงแต่ละคนแนวสไตล์เป็นยังไง มันได้ผลมันมันไม่ใช่อะไรที่ไร้สาระหรือว่าอะไรเลยจริงๆสำหรับฟางนะคำถามต่อไปพี่คาดว่าจะได้กี่ sub ครับอืมพี่ก็คาดว่าจะได้ ล้าน sub ทะลุไปเลยล้าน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  sub ไปเลยและสำหรับ อี พี นี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปถ้าใครมีคำถามอะไรอยากจะถามฟางอีกหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ยก็พิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาถามกันได้เลยและ อุ้ยพูดอะไรเนี่ยเข้ามาถามกันด้วย นะ <laughs> โอเคก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้อีกก็ได้นะมันก็ได้แค่ครั้งเดียวปะวะถ้าชอบคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์ให้ฟางหน่อยนะคะแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะฟางจะได้ไปถึงล้าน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  sub เร็วๆ <laughs> โอเคแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยงองแงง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 ก็ขอบคุณที่ติดตามและดูจนจบนะขอบคุณที่รักกันนะ ฟางดีใจมากๆเลยขอพูดความในใจหน่อยได้ไหมบอกทุกคนว่าฟางดีใจมากๆเลยที่ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็รู้จักฟางมากขึ้นแล้วก็ อืม รักกันมากขึ้นฟางดีใจมากๆเลย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณที่คอมเมนต์ให้กันนะแล้วก็แล้วก็ดูคลิปฟางเวลาที่คลิปออกมาตลอดเลยขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย